ได้เวลาแล้วนะคะ มาดูกัน
หนึ่งสองสาม
โอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยวเราค่อยเอามาหั่นกันนะคะเอาไปหั่นน่ากินมาก
ถ้าอบนานก็จะแห้งนะครับ อันนี้อบแบบว่า
แม่อบประมาณ 35 นาที
ชอบนิ่มๆ
แล้วแต่คนชอบอะนะ
ตอนนี้กำลังหั่นนะครับ
สามชั้น
สังเกตดูมีดบ้านนี้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่
ตาไม่อยู่แล้ว
แต่เนื้อขาวมากเลยไหมเห็นแล้วน้ำลายไหล
อะไรที่เมื่อกี้คุยกับตะกร้อเลยแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อื้อหือ
ต้องหั่นแบบนี้นะ
เนื้อขาว
จะได้ทั้งสามชั้นเลย เวลาป้าหั่น
เป็นสิ่งที่อ้วนที่สุด แต่ก็เป็นสิ่งที่อร่อยที่สุด ก็สามชั้นนี่แหละ
หมุนห้าครั้ง
ต่อไปก็เป็นไส้นะ
ดอกเดียวใช้ที่จำกัด 30 ครั้ง
ไส้อ่อนอ่อน
ผ่านโจทย์ยอดเยี่ยมครับ
อื้อหือ
ท่านผู้การครับ
อร่อยมากเลยนะเนี่ย
เด็กคนนี้คือตัวฟาด
แต่ถ้าใคร
วิธีทดสอบเขาคือ
ไม่กินก็ ไม่อร่อยแต่เรากินทุกอย่าง
ต้องให้เขาฟาด ทีมงานครับ ขออุปกรณ์ภารกิจครับ
เห็นแล้วน้ำลายแตก
ที่คนอื่นกินได้ หอมตะไคร้ด้วยนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไป
ท่านผู้การครับ โจทย์นี้เราจะท้าให้ฟ้าฟาดครับฟ้าฟัง ฟ้าจะไปยืนฝั่งนั้นครับ แล้วชงลูกฟาดเอง เป้าหมายคือเป้าสามแถวรวมหก
เรียบร้อย
หนักพอดี แน่นอย่างเดียว รุนแรงพังหมดเลย มันเป็นต้นทุนการผลิตนะลูก
หอมมากทุกคน
ไม่เป็นไร แต่เราดีใจที่ฟ้าทำ
ได้เวลาแล้วค่ะ กินกันเลย
M150 อยากให้ทุกคนดีใจแบบที่.